ณ บ้านสวนกลางหุบเขา วิทยาใช้ชีวิตหรูหรารายล้อมด้วยทรัพย์สินจากการค้าขายที่ไม่ชอบธรรม แต่ภายในใจกลับไร้ความสุข
ทุกค่ำคืน วิทยาได้ยินเสียงลึกลับกระซิบอยู่ข้างหู เจ้าจำได้ไหม เสียงที่ไม่มีใครเห็น แต่ตามหลอกเขาไม่เลิก
วันหนึ่ง วิทยาเดินผ่านวัดเก่าเห็นหลวงพ่อชลานั่งสงบใต้ต้นโพ คำพูดของท่านเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล
เมื่อเปิดใจ วิทยาตัดสินใจละทิ้งโลกี เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ ศึกษาธรรมเพื่อค้นหาความสงบภายใน หลังจากสึก วิทยาเปลี่ยนไป เขาใช้ทรัพย์สินช่วยเหลือผู้คน ไม่ใช่เพราะอยากชดใช้ แต่เพราะเข้าใจคุณค่าของเมตตา
ในที่สุด วิทยาเข้าใจว่า ความสุขไม่ใช่สิ่งที่ได้มา แต่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเราหยุดทำร้ายผู้อื่น